ดูขอไข่ ดูขอไข่ แย่แล้ววงเล็บมันกระดกขึ้นไปนิดนึงนี่วงเล็บอยู่ตรงนี้นะ วงเล็บ วงเล็บอยู่ไหน ไม่วงเล็บอยู่ตรงไหน ไม่
อืม
อยู่หลังคิวอะ
เออ
หลังคิ้วค่ะ
เออใช่เนาะวงเล็บได้อยู่หลัง Q โทษทีวงเล็บได้อยู่หลัง Q อย่างนี้ง่ายเลยแต่ว่านี่คือข้างหน้านะทั้งหมดนี้ตัวใหญ่หน่อยข้างหน้านี่คือข้างหลังบังคับเลยเธอเป็นเธอหน้าไหว้นี่หลังหลอกบังคับให้เธอเป็นเท็จ อ้าวปิดตัวนี้ไว้เลยปกติเราจะปิดตัวหน้าไว้เสมอแล้วจะดูตัวหลัง มันชัดเจนมากเลยมันมีคำว่าถ้าแล้วแสดงว่า P ต้องเป็นจริงนะหน้าไหว้ R ต้องเป็นอะไร
เท
เท็จมันถึงจะได้เท็จใช่ไหม P เป็นจริงแล้วก็ R เป็นเท็จหน้าไหว้หลังหลอกเป็นเท็จนะ
Q
แล้วก็มาเฉลยตัวหน้าไงก็เราบอกแล้วไง P เป็นจริงใส่เข้าไปสิก็เราทราบจากข้างหลังว่า P เป็นจริงและ Q ล่ะ Q ไม่ทราบติดไว้
ใช่
แล้ว R
เป็นเท
แล้ว R R คืออะไรนะ
เออเป็นเท็จ
เป็นเท
R คือเท็จ และอีก
และ
และ Q อีกรอบหนึ่ง Q คือไม่
และ
Q ก็ไม่ทราบอยู่ดี ว่าประโยคนี้เป็นอะไรล่ะ
เป็น
ถ้าแล้ว
ต้องให้ Q
คิวและ
ขึ้นอยู่กับ Q ข้อนี้ขึ้นอยู่กับ Q สิเพราะว่าจริงและจริงได้อะไร
จริง
จริง
คือเราไม่ทราบ Q ใช่ไหมจริงและจริงได้จริง
โอเค
จริง
จริง
เท็จ
พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ
เท็จแล้วเท็จก็ได้เท็จ
จริงและจริงได้จริงไม่ถูกนะ ต้องบอกว่าจริงและจริงได้ Q ก็เพราะ Q เป็นจริงไงใช่ไหมล่ะ จริงและจริงต้องเป็นอะไร Q
Q
เพราะ Q คือจริงเนี่ยถ้าจริงและเท็จล่ะ ได้อะไรได้เท็จใช่ไหมแต่เท็จก็คือ Q ใช่ไหมก็ต้องเป็น Q อยู่ดี โอเคไหมล่ะเนี่ย Q มีสองกรณีไง Q เป็นจริงกับเท็จจริงและจริงอ่ะกูได้จริงนี่อ้าวสอดคล้องก็คือ
ยังไง
Q
ยังไงก็ได้ Q
จริงและเท็จได้อะไรได้เท็จอ้าว Q เป็นเท็จตอบก็คือ Q อยู่ดีอันประโยคนี้ T และ Q ได้ Q ต่อไป Q ไปเท็จ และ Q Q ไปเท็จได้อะไรล่ะคิดว่า อ่ะก็เราไม่รู้ Q สมมุติสิ Q เป็นจริงจริงไปเท็จได้เท็จ ต่อไป Q เป็นเท็จล่ะเท็จไปเท็จได้
เป็นจริง
จริงอ้าวมันตรงข้ามกับ Q นี่ ก็แสดงว่า Q ไป F เปลี่ยนเป็น not อะไร not Q
คิว
อย่ามาเจอกันนี้อีก not Q และ
คิวและคิว
Q คิดว่ายังไง not Q และ Q ยังไงยังไงก็เป็นอะไรอยู่ดีเป็นเท็จแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าจริงและจริงเท่านั้นถึงจะเป็นจริงใช่ไหมแต่นี้ถ้า
ยังไงก็เป็นเท
Q เป็นจริง not Q ต้องเป็นอะไรแน่นอนเท็จ
Q จริงเท็จ
มันเท็จแน่นอน เป็นเท็จแน่นอนแล้วดูผลลัพธ์ที่ได้
เท็จเท็จ
เท็จเอ้าแต่คุณสมมุติข้างแรกว่าสมมุติข้างแรกว่าเป็นอะไร
จริง เท็จเท็จ
คุณสมมติว่าเป็นจริงนี่คุณสมมติข้างแรกว่าเป็นจริงนี่ใช่ไหมล่ะแต่คุณออกมาเป็นเท็จมันขัดแย้งกันแสดงว่าฉันไม่ยอมเป็นเท็จนะฉันไม่ยอมเป็นเท็จ
จริงจริง
เป็นสัจนิรันดร์
จริงเท็จ
ก็เป็นสัจจานิรันดร์ ต้องงงแน่ๆเลยขออีกครั้งได้ไหม
จริงจริง
<laughs> โอเคเนาะเพราะมันกระดาษไม่พอดูขอไข่ไหมคืออย่างที่บอกเนาะมันต้องได้สูตรก่อนแล้วสูตรมันจะทำได้เอาใหม่ P ไป Q และ R และ Q แล้ว P ไป R สีน้ำเงินก็แล้วกัน เราบังคับว่าข้างหน้าเป็นจริงนะ ข้างหลังเป็นเท็จนะ ผลลัพธ์คือเป็นเท็จ หน้าไหว้หลังหลอกเป็นเท็จ ข้างหน้าไม่สนใจ เอาข้างหลังก่อน นี่หน้าไหว้ หลังหลอก ชัดเจนมาก ไม่มีข้อโต้แย้ง ทำให้ P ตัวนี้เป็นจริง จริงและ Q Q ไม่ทราบไง ยังไงก็ต้องติด Q ไว้ แล้ว R R ทราบแล้ว R เป็นเท็จ และ Q อีกครั้งหนึ่ง Q ไม่ทราบต้องติดไว้ เนี่ยอย่างที่บอกมันตัดสินกันตรงนี้แหละก็
และจริง
และมันมีและมันมีสองกรณีคือมีจริงกับเท็จอ่ะก็สมมุติว่าถ้า
จริงออกมาเป็น
Q เป็นจริงจริงและจริงได้อะไร
แล้ว
จริง ถ้า Q เป็นเท็จล่ะ จริงและเท็จได้อะไร ได้เท็จอ้าวก็แสดงว่าผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับ Q นี่นะ ผลลัพธ์มันคือ Q ชัดๆอ่ะเนี่ย Q มีสองกรณีอ่ะ จริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จสังเกตเหมือนกันเลยเหมือน Q เลยฮันขอเปลี่ยน T และ Q เป็นอะไร T และ Q ขอเปลี่ยนเป็น Q ขอเปลี่ยนเป็น Q ใช่ไหม
แล้วเท็จ
เพราะผลลัพธ์มันคือ Q นี่ใช่ไหมอย่างเงี้ยจริงและจริงได้จริง
จริง
จริงและเท็จได้เท็จ แต่ว่าจริงของคุณมันตรงข้ามกับเออจริงของคุณมันตรงกับจริงของ Q เท็จของคุณมันตรงมันเหมือนกับเท็จของ Q ฮัน T ไป T และ Q เปลี่ยนเป็น Q ยังมีอีก Q ไปเท็จล่ะ เนี่ยเราก็ไม่ทราบอยู่ดีอ่ะ
ยังไงก็ได้จริง
เพราะว่า Q คืออะไรก็ไม่รู้ก็สมมติอีกสิ Q เป็นจริงหน้าไหว้หลังหลอกเป็นเท็จ Q เป็นเท็จล่ะ หน้าไม่ไหว้เป็นจริงแน่นอน เอ้าผลลัพธ์ที่ได้มันตรงข้ามกับ Q อ่ะ ผลลัพธ์ที่ได้มันตรงข้ามกับ Q มันจะมีอยู่สองเคสแหละ คือเหมือนเขากับต่างเขาฮัน Q ไปเท็จเปลี่ยนเป็น not Q โอเคมา Q ไปเท็จเปลี่ยนเป็น not Q แล้วยังมาเจอข้างหลังอีก not Q มาเจอกับ Q อีก
ก็จะได้
ซึ่งเราสรุปดีว่า
ก็จะได้เท็จ
จะเท็จแน่นอนเป็นไปไม่ได้ได้เท็จแน่นอนซึ่งมันขัดแย้งกับสมมุติตั้งแต่แรกว่าเป็นอะไร
แล้วเท็จ
เป็นจริง
จริง
ก็แสดงว่าคุณไม่ยอมเป็นเท็จ เพราะคุณขัดแย้งแล้ว
เราก็จะเป็นสัจนิรันดร์
ก็เป็นสัจจานิรันดร์ก็แสดงว่าคุณเป็นสัจจานิรันดร์ โอเคเนาะ ค่อนข้างต้องใช้สูตรที่เคยบอกว่ามันต้องเริ่มจากสูตรแล้วก็สมมุติมันจะมีสองเคสคือเหมือนเรากับตรงข้ามกับเรา อย่างเคสแรกดีมากเลย เคสแรกเหมือนเราก็ตอบ Q อย่างเคสที่สองนี่ตรงข้ามก็เป็น not อะไร not Q นะว่าเป็นข้อสอบที่ดีเพราะว่า